สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ พร้อมกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงเช่นเดิมวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 กันยายน พศ 2563 นะคะ ก็เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมงานที่มูลนิธิตักศิลานะคะ ก็ได้รับโชครับลาภกันไปเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮง ๆ แบบนี้ไปในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ต่อสู้กับชีวิตทุกอย่างขอให้ราบรื่นนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้มาพบกับดาวเด่น 6 ดวงเหมือนเดิมนะคะ ดวงแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาว 5 ค่ะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีค่ะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่ 2 นะคะ คือดาว 1 ค่ะ ดาว 1 หรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปูเอกเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 7 ค่ะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปูเอกเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปประจำวันนี้คือ ดาว 4 ค่ะ ดาว 4 หรือดาวพุธค่ะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร มหาอุด เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวาง และยังได้นวางปุเอกเช่นกันค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะคือ ดาว 9 ค่ะ ดาว 9 หรือดาวพระเกตค่ะ อยู่ในตำแหน่งเทวีโชค เกาะอยู่นวางลูกที่ 3 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 6 ค่ะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งราชาโชค และยังเป็นราชาโชคนะคะ เกาะอยู่นวางลูกที่ 3 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะ และอาจารย์แอ้ก็จะคัดเหลือ 4 ดวงเช่นเดิมที่อาจารย์แอ้ชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือ 1 ค่ะ 9 ค่ะ 6 ค่ะ 7 ค่ะ ทุกท่านสามารถนำไปจับคู่ 2 หรือคู่ 3 หรือจะจับในจักรราศีนี้ได้เลย เพราะว่าบางท่านนะคะชอบจับคู่แค่ 2 ตัวนะคะ จับไปจับมาแล้วก็แตกก็มีนะคะ ท่านใดที่ชอบวินที่อยู่ในห้องนะคะ ก็สามารถตามอาจารย์แอ้ได้เลยนะคะ วันนี้ดาวเด่น 1 ดวงที่อาจารย์แอ้ชอบคือ 6 ค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคท้ายคลิปเหมือนเดิมอาจารย์จับคู่2คู่3ไว้เป็นแนวทางไว้ให้ท่านใดอยากเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะคะเข้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดไลน์เข้าไปนะคะตาม ID ไลน์ข้างล่างนี้แจ้งทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะแล้วก็ เมื่อเจอไลน์อาจารย์แอ้แล้วก็แจ้งนิดนึงค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยเช่นกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอ้จะดึงเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ไปพบกับ ดาวเด่น6ดวงแล้วก็จะมีของอาจารย์ท่านอื่นในมูลนิธิของเราด้วยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ